เทศบาลนครเชียงรายจัดพิธีตานหาพญามังรายครบรอบ เจ็ดร้อยหกสิบสาม ปี และร่วมบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการพัฒนาพุทธศาสนาและแหล่งท่องเที่ยวเชิงพระพุทธศาสนา เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวันชัย จงสุทธานามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย คณะผู้บริหารพันจ่าเอกอัสดางวิเศษวงศาปลัดเทศบาลนครเชียงรายข้าราชการเจ้าหน้าที่เทศบาลนครเชียงรายโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครเชียงรายและพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมกันถวายพานพุ่มสักการบูชาพระสถูปพญามังรายมหาราชหรือพ่อขุนเมงรายมหาราชโดยจัดพิธีทางศาสนารวมทั้งพิธีกรรมแบบล้านนาและการจัดกิจกรรมสมโภชเมืองเชียงรายทำพิธีบำเพ็ญกุศลสักการะพระบรมอัฐิองค์พญามังรายมหาราชที่วัดดอยงำเมือง เพื่อร่วมเคารพต่อดวงพระวิญญาณของพระองค์ท่านเพื่อความเป็นสิริมงคลร่มเย็นของเมืองเชียงราย ทั้งนี้นายวันชัยจงสุทธานามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงรายได้ร่วมบันทึกลงนามความร่วมมือในการพัฒนาพุทธศาสนาและแหล่งท่องเที่ยวเชิงพระพุทธศาสนา โดยได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์จังหวัดเชียงราย พระราชวชิรคณีเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายพระครูสิริธรรมนิวิทย์ เจ้าคณะอำเภอเชียงรายและนายโสไกรใจมั่นผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงราย ทีมข่าวเชียงรายนิว รายงาน